ไวจริง และเจ้าของบ้านเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยเหมาไอติมมันเลยโอ้โหนี่เอารถไอติมนะฮะจอดกินฟรีกันนะครับนี่หลวงตาบุญชื่นกำลังจะ เดินจาริกธุดงค์เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับไอตรงไอติมนี่ฮะรถน้ำมีกระเพาะปลาด้านนู้นด้วยนะฮะ กินฟรีๆกันเลยนี่ข้าวมาอีกโอ้โหกี่ร้อยกล่องเนี่ยฮะเนี่ย300 กล่องกินกันให้จกกันไปเลยนะขอบคุณมากอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะนี่ โอ้ กู้ภัยไม่อดอยากแล้วนะครับวันนี้อิ่มหนำสำราญกันนะครับ โอ้โหนี่ฮะหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็ครูบาไก่แล้วก็มีพระคุณเจ้า นะครับจำนวน12รูปแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย15 รูปนะฮะ อ้าวท้องหนึ่งด้วยนะฮะโอ้โหนี่ ข้าวปลาอาหารโอ้โหอำเภอโพนทองนี่คนใจบุญเยอะจริงๆนะฮะ ร้อยเอ็ดนี่ไม่ธรรมดาจังหวัดร้อยเอ็ดใจเกินร้อยอยู่แล้วแล้วนี่โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงฮะนี่ความศรัทธาเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ นี่หลวงตาบุญชื่นท่านก็รับประเคนอาหารนะฮะ นี่ฮะ โอ้นี่ฮะหลวงตาท่านเมตตานะครับ โอ้โหนี่ท่านรับประเคนแล้วก็ไปให้คนชุดขาวนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาติดตามมาท่านยกเองเลยนะฮะนี่ แล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเอานมมานะฮะนี่ป๋านันโทด่านคุณทศ นี่ก็ได้นี่ โอ้โหนะฮะน้ำผึ้งมะนาวครับมา น้ำผึ้งมะนาวนะฮะท่านก็เมตตานะครับโปรดญาติโยมนะครับนี่ โอ้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถึงนู่นเดี๋ยวผมช่วยมัด คุณพัดช่วยมัดเลยเดี๋ยวเพราะคนทำ รับก่อน นี่ฮะท่านก็เข้าพักตรงนี้แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอองค์สุดท้ายครับ นิมนต์ขึ้นบนเลยครับนิมนต์ขึ้นบนเลยครับ โอ้อนุโมทนาบุญนะฮะเจ้าของบ้านนี่แหมนำผ้าไตรมาถวาย นะครับ มาเจ้าของเจ้าภาพมาประเคนอาหารหน่อยครับเรื่องเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวประเคนของ อ้าวมาครับมาประเคนของนะฮะนี่อาหารนะครับนำมาถวายนะครับให้ลูกศิษย์ แล้วก็ให้หลวงตานะครับท่านเวนคืนให้ลูกศิษย์นะฮะ สาธุครับ โอ้อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะฮะ อ้าวนี่ปิดแล้วนะฮะ อ้าวช่วยกันครับผม อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับภายในบ้านเลขที่303แห่งนี้นะฮะ พอละ นะครับ เดี๋ยวคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มาบรรยากาศแบบนี้นี่ไปหาชมไม่ได้แล้วนะฮะนี่ก็มีการขึงผ้ากันตรงนี้นะฮะ ช่วยหน่อยป๋าช่วยหน่อยมัดข้างล่างหน่อยเอานั่นแหละครับ มัดข้างล่างอย่างเดียวนะฮะขอบคุณมากนะฮะด้านนอกนี่ก็เดี๋ยวเราอ้อมไปด้วย แล้วเข้าในก็ได้ไม่เป็นไร